กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้นะสนับสนุนโดยกาแฟนะฮะสำหรับคุณผู้ชายนะฮะเป็นกาแฟสมุนไพรนะฮะ
ครับ
M Smart Plus Coffee คุณผู้ชมนะฮะ
ใช่แล้วครับ
กาแฟตัวนี้นะตอนนี้ขายดีมากๆเลยนะฮะมีรสชาติเข้มข้นนะฮะเพราะว่าเหมาะสำหรับหนุ่มๆนะหรือ
อืม
คุณพ่อนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าอารมณ์เหมือนดื่มกาแฟจริงๆเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะฮะแฟนเขาเรียกว่าพันธุ์ลำดับต้นๆของโลกแล้วกันนะฮะในตัวกาแฟเนี่ยมีผสมโสม
ครับ อืม
ช่วยให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนดีนะฮะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
อ่า
มี L-arginine นะฮะดูแลฮอร์โมนเพศชายด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็มี
ถูกต้องครับ
ซันไฟเบอร์นะฮะ AG ใช่ไหม
ครับใช่แล้วตัวนี้
นะฮะเป็น อะไรนะเป็น
ลด
ลดคอเลสเตอรอล
ใช่
นะฮะลดคอเลสเตอรอลนะฮะแล้วก็ความหวานเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำตาลใช้มาจากสกัดมาจากหญ้าหวานนะฮะ
ถูกต้อง โอ้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ถูกต้องคุณผู้ชมนะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นของสมุนไพรเพราะว่ากลิ่นกาแฟเนี่ยมันหอมอยู่แล้วนะฮะ
อืม
วันนี้ใครสนใจนะกาแฟสำหรับคุณผู้ชายหรือกาแฟสำหรับท่านชายเนี่ยนะฮะกินแล้วแข็งปัง
เออ
คือแข็งปังนี่ไม่ใช่ตรงไหนนะฮะ
แข็งแรง
แข็งแรงนะคะ
ครับเออ
นะฮะ1 ซอง1กล่องมี15ซองราคาหลักร้อยค่ะ
อ่า ราคาเนี่ย1กล่องเนี่ย350 บาทแต่ถ้าวันนี้โปรโมชั่นเลยซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาปกติ 1,400 บาทไม่ขายลดเหลือนะครับ 1,000 บาททั่วเท่านั้นซื้อ3แถม1ราคาเพียงแค่ 1,000 เดียวเท่านั้นนะครับใครสนใจนะฮะสามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ0957184624 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับที่โคสุขภาพดีนะครับอย่าลืมครับถ้าใครพร้อมโอนเนี่ยนะฮะเราจะส่งฟรีแน่นอนแต่ถ้าใครอยากเก็บเงินปลายทางถามว่าเก็บเงินปลายทางได้ไหมได้นะครับแต่ขอบวกเพิ่ม30
ค่ะ
บาทค่าส่งนั่นเองนะครับ
อ่ะนะฮะมากันที่ข่าวต่อไปจ้า
คุณผู้ชมครับเราไปดูนี่นะครับคอหวยช่วยหน่อยครับแมท ภีรนีย์ฮะเจองูในห้องน้ำ
โอ
อยาก้จะได้เลขเด็ดก็เลยต้องมาถามชาวเน็ตว่าจะมีเลขเด็ดให้หรือเปล่านะครับแมท
ค่ะค่ะ
ภีรนีย์ครับได้มีการโพสต์ภาพสุดช็อกขณะกำลังเข้าห้องน้ำในบ้านของตัวเองครับเพราะเจองูตัวยาวเฟ้ยเลยนะฮะเลื้อยอยู่ตรงหน้าผนังห้องน้ำ
โอ
ซึ่งหาก้ไม่สังเกตดีๆเนี่ยนะครับ
ว้าย
ไม่เห็นนะฮะ และถ้าไม่เห็นจริงๆนะเผลอเข้าไปเหยียบหรือไปอยู่ใกล้มันเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับโอ้โหงูตัวนี้ยาวมากแล้วก็สีกลมกลืนกับสีผนังมากเลยหากย้อนกลับไปเนี่ยแมท ภีรนีย์เนี่ยเพิ่งเคยนะฮะ ขึ้นถ้ำนาคามาประมาณ1เดือนก่อนหน้านี้
ค่ะ
ซึ่งเป็นครั้ง2ในชีวิตของเธอนะครับที่ไปไหว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ตามแมท ภีรนีย์เองเอาละเอาภาพนี้มาลงในสตอรี่นะครับ IG ให้คอหวยได้ตีเลขกันหน่อยว่า
อืม
สรุปแล้วงวดนี้เลขอะไรดีคะ
ค่ะ
งานนี้นักเล่นหวยตัวจริงเสียงจริงคงไม่พลาดที่จะตีความตีเลขเด็ดจากงูที่เข้ามาในบ้านน้องแมทอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะนะคะ
อันดับแรกเลยงูก็คือไปดูบ้านเลขที่ก่อน
อืม
บ้านเลขที่ก่อนเลยนะฮะ
อืม
ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ คนน่าจะเล่นบ้านเลขที่แล้วล่ะนี่มันงูอะไร
มาทางท่อเหรอ
มาทางท่อแหละนะฮะ ส่วนไม่น่าจะเป็น ไม่น่าจะใช่งูเห่า
ฉันแถวบ้านในบ้านหลังสวนหลังบ้านอะ
งูสิงหรือเปล่างูสิงตะลานหรือเปล่า
หลังบ้านจะมีงูเขียวธรรมดา
เออ
เขียวเขียวแบบเขียวต้นไม้อะ
บ้านแม่นะ
เออ
เป็นป่าใช่ไหม
ทำสไตล์เป็นนี่ไง
เลือ อะไรอ่ะ
ต้นไม้เยอะปลูกต้นไม้เยอะ
อืม อืมอืม
แล้วก็จะมีงูเนี่ยมานอนบนต้นไม้
อืม
นอนบน เขาเรียกว่าภูด่าง
เขียวธรรมดานะ
เขียวธรรมดา
ไม่หางไหมนะ
หางไหม้จะเป็นอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบ้านมันจะมากินตุ๊กแก
ไอ้แล้วเขียวที่อยู่บ้านแม่นี่ไงปากจิ้งจกเหรอ
อ่าหน้า
ปากแหลมไหมล่ะ
ตัวเท่านี้
เออปากแหลมไหมล่ะถ้าปากแหลมก็งูเขียว
เขียวเขียวเขียวแล้วเขียวเลยเขาเรียกว่าเขียวเขียวพระอินทร์น่ะ
อุ้ย
เออ
แม่เขียวพระอินทร์ก็น่ากลัวนะ
เหรอ
เออแม่เขียวพระอินทร์ก็
นี่เขาบอกไม่มีพิษ
น่ากลัวอยู่
กู search เข้าไปดูแล้ว
อื้อหือ
ไม่มีพิษ
มันเอาพระอินทร์น่ะน่ากลัวอยู่อ๋อ
พิษมันเบาพิษมันเบาแต่ถ้าหางไหมอะเห็นแล้วมีอีกตัวหนึ่งแต่ไม่มาแล้วเพราะว่าตุ๊กแกหมดแล้ว
เออ เออ เออ
เออ
ถ้าหางไหม้นี่ก็จะเป็นจำพวกงูเห่าถ้าเขียวหางไหม้จะเป็นจำพวกงูเห่า
มัน
หางไหม้
งูเขียวนั่นแหละแต่หางมันจะเป็นสีคล้ำแล้วก็มันมาเจอกับดงตุ๊กแก
อ่า อืม
ในซอกตรงนั้นมีตุ๊กแกครอบครัวเนี่ยเป็น family มีพ่อมีแม่แล้วมีลูกๆมีปู่มีย่าอยู่รวมกัน
เออ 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 งูก็จะมากิน
จะมากินแล้วตุ๊กแกก็แตกคือกันทั้งรังเออ
อืม อืม
นั่นแหละแล้วตอนหลังเนี่ยตุ๊กแกนี่อยู่มา20 ปีแล้วตอนหลังก็ตายไปหมดแล้วว่า
ครับ
เพราะว่าเขาก็ไปตามสภาพอายุของเขาอะนะฮะเออแต่เขาไม่เคยร้องนะ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าตอนที่พี่ย้ายแบบว่าถ้าพวกหล่อนร้องฉันจะไม่เลี้ยงพวกหล่อน เขาก็ไม่เคยร้องอะไรให้รำคาญใจเลย
เออ เออ
ตุ๊กแกบ้านฉันน่ะฉันสั่งได้จริง
อืม <laughs> โอ้โห เป็นพญาตุ๊กแกแล้วฮะ
แล้วกลางคืนเนี่ยตอนนั้นนะสมัยก่อนน่ะขับรถมากลางหมู่บ้าน
อืม
เอ๊ะ ประมาณตี 3เนาะ
อืมอืมอืม
เอ๊ะ พื้นหมู่บ้านถนนหมู่บ้านมันแตกเหรอวะ
เออ
ทำไมมันเป็นรอยอย่างเงี้ย
เออ
มันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ
เออ
ลงไปดู
ลงไปเลย
งูหลาม
หลามหรือเหลือมหลามนะ
มันแยกไม่ออกว่ะว่าหลามหรือเหลือม
ส่วนใหญ่เหลือมแม่
เออนั่นแหละ
ถ้าหลามจะอยู่น้ำ
ก็มันมีน้ำข้างหลังเป็นคลอง
อ่าทางกัน
เออแล้วก็เสร็จปั๊บเนี่ย
อ่า จะหลามก็เหลือมก็
โอ้ตายแล้ว
ยังไงเอาลงไปใหญ่ไหม
ตัวเท่าแขนโอมอ่ะ
ก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก
ยังเป็นลูกเป็นเพิ่งโตหนุ่มๆอ่ะ
หนุ่มๆหนุ่มๆหนุ่มๆสาว
แล้วเราก็ว่าแล้วว่าเอ้ยอันนี้คือกลางหมู่บ้านไม่ใช่แถวหมู่บ้านเพราะแถวหมู่บ้านต้องลึกเข้าไปอีกนะคะ
ๆอืม
แล้วตอนหลังเขาก็รู้ว่ามันโผล่มาจากรูตรงไหนเขาก็เอาปูนไปยาไว้ปิดไว้มันก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย
อืม อืม
แล้วก็เดินขับไปอีกเจอข้างไอ้ปากซอยบ้านเลย
อืม อืม
ตัวเท่าขาเธออ่ะ
อืม
นอนขวางเลยอ่ะ
อืม
ฉันบอกหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ออกไป
เออ
<laughs> จะรีบไปทำงาน
พูด อ่า
<laughs> ดีกับเธอไม่เหยียบ
<laughs> อืม ให้เขาเลยผ่านไปเถอะ
อืม
งูพวกนี้เขาเป็นงู
แต่แม่ก็ส่องไฟไปข้างๆแม่ก็เห็นโอมอยู่ในซอกที่งูโผล่นะ
เออ
นั่งกินงูอยู่
โอ้โห ต้องอดอยากขนาดไหนวะเนี่ยกินงูเหลือมงูหลามเนี่ย
ไม่ใช่กินงูในความหมายของกระเทยไม่ใช่กินงู
ไม่ใช่อมไม่ได้กินอย่างนั้น ชอบใส่ร้าย
กินงูอยู่
แค่คิดว่าขนลุกแล้วเนี่ย
ตอนแหละ
อะไรนะอะไรนะ
เอาเปล่าไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
อ๋อ ต่อเลยไหม
ต่อค่ะ
อ่ะจากเรื่องของคอหวยไปตีเลขกันเองนะครับบ้านคุณแมท ภีรนีย์ก็ไปดูบ้านเลขที่เอานะครับ
ค่ะ
อ่ะไปดูคุณลิซ่าแบ็คพิงค์ดีกว่าผิดหวังเสียใจมากหลังถูกตัดต่อคลิปนะฮะ
ค่ะ
ตกเป็นทาสหมาทาสแมวเต็มตัวแล้วสำหรับไอคอนสาวชื่อดังคนเก่งอย่างลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับซึ่งตอนนี้เธอเลี้ยงแมวไว้ถึง5ตัวเลย
นี่ลิซ่าเหรอ
กับน้องหมาอีกเสือส้มสิ กับน้องหมาอีก1ตัวนะครับเป็นครอบครัวตัว
อ๋อ ค่ะ
L กันเลยทีเดียวนะฮะงานนี้เองก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้ชมกันตลอดนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีเรื่องที่ทำให้ลิซ่าต้องทั้งเสียใจแล้วก็ผิดหวังครับแล้วก็ไม่สบายใจเป็นอย่างมาก
ค่ะ
หลังไปเห็นคลิปถูกตัดต่อทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าเธอเนี่ยรังแกน้องหมาไง
อืม
โดยระหว่างที่ลิซ่าเนี่ยได้พูดด้วยสีหน้าแบบว่าเฮ้ยไม่โอเคนะว่าทำไมมาทำแบบนี้นะฮะอ้าวมีคลิปด้วยนะเพราะว่า
อืม เออ อ่า
ดูซิว่าถ้าคนดูแล้วจะรู้สึกถ้าคนรักหมาแล้วไม่อาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคแต่มันไม่ได้เป็นภาพจริงไง
อืม
มันเป็นตัดต่อไง
지수 언니 강아지인데요. 달곰이는 약간 상 남자.
นี่เต้นทอย
되게 시크해요. 일로 와봐.
ไม่ยอมเดิน
달곰이는 무시했고요. 달곰아?
นี่จะเป็นเกาหลีนะดูจากเสียงเนี่ย
네. 오! 달곰아, 괜찮아.
พันธุ์พุดเดิ้ลปะหรืออะไรอ่ะ
일로 와봐.
โอ้แกงหมาเลย
달 곰이는 무시했고요. 달곰아? 네. 오! 달곰아, 괜찮 아.
อ่ะคุณผู้ชมครับเห็นคลิปนี้เนาะคุณแม่เห็นคลิปนะคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปคนอื่นแต่เป็นการตัดต่อเอาเสียงของคุณลิซ่าเนี่ยมาใส่
ค่ะค่ะ อ๋อ อ
คนก็เลยเข้าใจว่า
ื ม
อ่ะเป็นลิซ่าแน่นอน
อืม
งานนี้ก็เลยเอางี้คนไม่ชอบอะแม่เข้าใจไหมว่าเฮ้ยคนอาจจะไม่ได้ด่าเยอะมากหรืออะไรมากนะบางทีมันจะเป็นโมเมนต์น่ารักก็ได้ที่แบบแกล้งน้องหมาเนาะแต่ตัวของลิซ่าเองคิดว่าตัวเองไม่น่าจะทำแบบนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะทำด้วย
อืม อืม
ก็ไม่อยากจะให้
เออเหมือนบาร์แถวบ้านฉันเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องลากเลย
อืม
พอมันเห็นกูลุกว่ามันเดินตามตลอด
อืม
มันกลัวทิ้งมันที่บ้าน
อืม
คือ
ไม่แต่บางทีถ้าเป็นโมเมนต์นี้มันก็น่าหมาบางทีหมามันก็ขี้เล่นไงเราเข้าใจ
คือหมาที่บ้านพี่เต๋าเนี่ย
แต่บางคนมองเป็นการทรมานเนาะ
หมาที่บ้านเนี่ย เวลาไปไหนแล้วถ้าไม่เอาไปด้วยเนี่ยเกิดเรื่องนะ
อืม ครับ
หมาพันธุ์นี้เลยเนี่ยตัวหนึ่งอายุ 10 15 16 17ปีแล้วแก่แล้วด้วย
อืมอืม อืม
ถ้าไม่เอาไปไหนเนี่ยเป็นเรื่อง น้าเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ในบ้านอย่างที่บอกว่าเลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ
อืม
เราไม่ปล่อยไปข้างนอกเด็ดขาด
อืม
พอออกไปเสร็จปั๊บเขาจะมองก่อนว่าไปไหน พอ5 นาทีไม่มาเสร็จปั๊บเนี่ยประมาณ5 นาที10 นาที ตั้งนานนางจะไม่เยี่ยว
อืม
นางจะเริ่มเยี่ยวทั้งบ้าน
อืม
ตะเวนเยี่ยว
อืม
ห้องรับแขกห้องครัว
อืม อืม
หน้าห้องน้ำ
อืม
พรมนางก็จะเยี่ยวหมด
อืม
แล้วหลังจากนั้นนางก็จะขี้บนเยี่ยว
อืม อืม
แล้วนางเอามือเอาเท้านางเหยียบ
อืม
แล้วเดินทั่วบ้านเลย
อืม เป็นการเอาคืน
คือไม่พากูไป
เออ
กลับมามึงต้องเหนื่อย
เออ
นี่เรื่องจริงนะคะ นี่เรื่องจริง ทุกครั้งที่น้าไปธุระ
อืม
หรือว่าไปซื้อของ
อืม
มันไม่ได้เอาไปทุกครั้งนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดจะไปมองก่อนว่าไปไหน
อืม
10 นาที5 นาที10 นาทีผ่านไปปั๊บเยี่ยวก่อนเยี่ยวห้องรับแขกก่อน เยี่ยวห้องพระเยี่ยวห้องครัว แล้วก็ขี้
อืม
แล้วก็เอาเท้าเหยียบขี้แล้วเดินให้ทั่วบ้านเลย
อืมถ้าเป็นหมาอมหน่อยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อืมไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่เอาไว้หรอก
จริง เรื่องจริงนะพี่เต๋าบอกเลย
ถ้าเป็น อย่างเงี้ยก็ตายกับโอมอะหมาแมวอะอย่ามาอย่างนี้ไม่ได้
โอ้ ใช่
โดน ไม่เหลือ
โอ้แต่มันแก่แล้วจะไปทำอะไรมันล่ะเธอ
โอ้ยแต่แก่แต่หนุ่มไม่สนหรอกนะฮะ
โอไม่ต้องทำหรอก
เออ ทำไมอะ
โอ้ย หมาอยู่กับโอมไม่ได้หรอก
เออ ทำไม
ก็โอมเลี้ยงไม่ได้
ทำไมล่ะ
โอมคนไม่มีเวลาอยู่กับหมาหรอก
ใช่ไม่ค่อยมีเวลา
ใช่
<laughs> เราก็เป็นคนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่ได้
ไม่พาไปอ่ะมันทำอย่างนี้เลยหมาที่บ้านอ่ะพี่บอกเลย
เลี้ยงมันจะเคยตัวไง
ฮะ
เลี้ยงมันจะเคยตัว
พาเที่ยวทุกวันทุกอาทิตย์ไงเสาร์อาทิตย์พาเที่ยวเสาร์อาทิตย์พาเที่ยวไง
ก็นั่นแหละ อืม
ไม่พาไปไม่ทำอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
แล้วแมวก็ไม่ได้นะ
เออ
แมวนี่ไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
แต่อย่าดุ
อืม
ถ้าดุปั๊บ หรืออะไรปั๊บเนี่ยเยี่ยวผ้ามุ้งผ้าม่านเลย
อืม
อืม
นั่นแหละคนรักหมาก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างคุณลิซ่าเองเนี่ยเขาก็บอกว่า เห็นคลิปตัดต่อที่ใช้เสียงของเธอเนี่ยตอนที่กำลังดึงหมาที่คนเข้าใจว่าเป็นหมาของเธอเนี่ยก็เลยรู้สึกผิดหวังมากนะคือบอกจริงแล้วว่าไม่ใช่เธอแล้วก็ไม่ใช่หมาเธอแล้วก็อย่าทำแบบนี้เพราะว่าตนแบบไม่อยากจะให้คนมองเธอไม่ดีไง
ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะรู้ว่าไม่ใช่ไงแต่พอคลิปเสียงคลิปอะไรมันออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนไม่รู้อ่ะมันก็ต้องคิดว่าเป็นเธอแน่นอนหรือขณะที่แฟนๆก็ช่วยกันแชร์นะครับว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่คุณลิซ่าไม่อยากจะให้เข้าใจผิดกันนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ หมาน่ารักเชียว
นะครับ
นะคะเคยเลี้ยงไหมคะโอม
เลี้ยงอะไรล่ะ
หมาเนี่ย
ก็เลี้ยงหมาแมวก็บอกว่าโอมเลี้ยงไม่ได้
เลี้ยงไม่ได้ใช่ไหม
โอมเป็นคนที่แบบว่า ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลานะแต่ ยากอะสำหรับโอมไม่ค่อยชอบหมาชอบแมวเท่าไหร่แต่ถ้าแบบว่าแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บได้นะแต่ถ้าจะมาให้เลี้ยง
อืม
โอ้โหเป็นจิตจรักษาเออ
ภาระเป็นภาระระยะยาว
เออนั่นแหละก็ไม่ได้ไม่ได้หรอกสำหรับโอไม่ได้
มันเป็นภาระ พี่เต๋าบอกเลยนะบางคนไปเลี้ยงมันตอนเล็กๆพอมันโตมามันไม่น่ารักก็เอาไปทิ้ง
นี่เนี่ยมันไม่ได้เนาะอย่างเงี้ยเนาะเรารักนะรักหมาแล้วไม่แต่ว่าจะให้เลี้ยงมั้ย
ใช่ แล้วหมากับหมาพวกนี้มันจะผูกพันกับคนมันรักเจ้าของ
ไม่ได้ไม่ไหว ใช่ ใช่
พอคุณทิ้งเขาเสร็จปั๊บเนี่ยหัวใจเขาสลายเลย
อืม
ไม่ได้นะคะถ้าคิดว่ามันเป็นภาระระยะยาวอย่าไปเลี้ยง
ไม่ต้องไปเลี้ยงแต่แรก
อย่าไปเลี้ยงอย่าดัดจ่ริต
ใช อืม
ให้น่ารัก
เออ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาแม่งเป็นภาระพ่อภาระแม่
จริง
พอมันโตมาเป็นภาระพ่อภาระแม่
ไม่ไหวอีก
กูเห็นนักต่อนักแล้วประมาณ 50%
ครับ
เป็นภาระคนอื่นหมด
ครับ
ไม่ได้เป็นภาระตัวเองเลยตัวเองไม่สนใจเลย
อืม อืม
คือเลี้ยงตอนที่มันเด็กๆมันน่ารักพอมันเริ่มโตมา
ครับ
มันก็รักเราแต่ว่าสภาพร่างกายมันก็เปลี่ยนไปอย่าลืมว่าหมามันก็มีป่วยขนร่วงเป็นเห็บ
อืม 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 อืม
นะคะต้องฉีดยาต้องอาบน้ำ
อืม
คุณมีเวลาทำอย่างนั้นไหม
อืม
10 ปี 15 ปีคุณทำได้ไหมถ้าคุณทำไม่ได้คุณไม่ต้องเลี้ยงเสียเวลา
ครับ ครับ
นะคะ ไม่เหมือนเพื่อนพี่ชื่ออีแก่น
นี่ ว่า
จ้างเขาเลี้ยงแล้วจะ
เออ
เดือนละ10,000
อืม
ปอม3 ตัว
ครับ
จ้างเขาเลี้ยง
อืม
เอาแม่ไปผสมพันธุ์ได้มา3 ตัวขายตัวละ 30,000น่ารักนะ
อืม อืม เออ
แล้วต้องรีบกลับบ้านด้วยนะ เขาทำอย่างนี้มาเป็น10 ปีนะเขาทำงานเสร็จปั๊บเนี่ยเขาต้องรีบกลับบ้านเลยเพราะที่บ้านเขามีภาระก็คือหมา
ไปดูแลหมา ครับ
หมากินข้าวยังหมาขี้เยี่ยวไหมหมาขี้เยี่ยวตรงไหน
อืม อืม อืม
ห้องเหม็นไหมต้องเปิดห้องให้มันอากาศถ่ายเทระบาย
เออ
เปิดแอร์ให้หมา
อืม
มันเป็นภาระหมดพี่เต๋าบอกเลยถ้า คุณทำไม่ได้หรอก
อืม
ถ้าไม่ใจรักจริงคุณทำไม่ได้หรอกพี่เต๋าบอกเลยเพราะฉะนั้นอย่าดัดจริตเลี้ยงกันเลย
จริงจริงนะฮะ ครับ พักเบรกก่อนดีกว่าแม่ช่วงนี้
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกาแฟสมุนไพรนะฮะ M Smart Plus Coffee นะคุณผู้ชมนะฮะเหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะฮะเพราะรสชาติค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะฮะเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าผสมโสมมี
ครับ เออ
L-arginine
ครับ
นะฮะ Sun Fiber AG นะฮะแล้วก็ใช้สารสกัดก็คือหญ้าหวานนะคุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยครับ
อืม โปรโมชั่นวันนี้นะฮะ1กล่องราคาเพียง350 บาทนะฮะอันนี้1กล่องนะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะได้เป็นโปรโมชั่นซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องจาก
ค่ะ
1,400 บาทเราไม่ขายเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับใครสนใจพร้อมโอนส่งฟรีแน่นอนแต่ถ้าใครอยากจะเก็บเงินปลายทางเรามีเหมือนกันนะครับขอเพิ่ม30 บาทนั่นเองสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ0957184624 0957184624 หรือว่าที่ LINE แอดโค้ชสุขภาพดีมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ